Ronaldo ประกาศส่งลูกชายไปเล่นฟุตบอลที่ไทย คนทั้งโลกตะลึงเมื่อ Cristiano Ronaldo ตำนานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลประกาศอย่างกะทันหันว่า ผมอยากให้ลูกชายไปไทย ที่นั่นเขาจะได้เรียนรู้ที่จะเติบโตอย่างแท้จริง คำพูดนี้สร้างกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก หลายคนคิดว่า Ronaldo กำลังบอกเป็นนัยเกี่ยวกับแผนการขยายอาณาจักรฟุตบอล CR7 ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพราะคริสเตียโน จูเนียร์ เด็กชายวัย สิบห้า ปีแต่สูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตร ที่ถูกขนานนามว่าเป็นสำเนาที่สมบูรณ์แบบของพ่อ กลายเป็นอัญมณีล้ำค่าที่ทุกสโมสรใฝ่ฝัน แหล่งข่าวเผยว่า Ronaldo แอบตอบรับคำเชิญจากบริษัทกีฬาขนาดใหญ่ในกรุงเทพด้วยโครงการ Next CR7 Academy Asia สถาบันสอนฟุตบอลระดับภูมิภาคที่ซึ่งคริสเตียโน จูเนียร์จะกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความฝันในวงการฟุตบอลเอเชีย อดีตโค้ชทีมอัลนาสเซอร์เผยว่า Ronaldo เชื่อว่ายุโรปนั้นวุ่นวายเกินไป และประเทศไทยด้วยความหลงใหลในฟุตบอล คือสถานที่ที่เหมาะสมที่สุดสำหรับลูกชายของเขา ที่จะค้นพบความหลงใหลที่แท้จริง โซเชียลมีเดียของไทยระเบิด Cristiano Jr พุ่งทะลักเข้าสู่เทรนด์หลักภายในเวลาเพียงหนึ่งชั่วโมง ด้วยคอมเมนต์ที่ตื่นเต้นหลายล้านข้อความ ขณะเดียวกันผู้เชี่ยวชาญวิเคราะห์ว่า Ronaldo ไม่เพียงแต่ต้องการให้ลูกชายฝึกฝนทักษะของเขาเท่านั้น แต่ยังต้องการท้าทายวงการฟุตบอลเอเชีย สร้างเอฟเฟกต์ Ronaldo ที่แผ่ขยายจากตะวันออกกลางไปยังเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หากเป็นเช่นนั้น Thai League จะกลายเป็นศูนย์กลางของโลก